โม อมีนาเผยความรู้สึกหลังโดนทัวร์ลงหนัก ร้องไห้ สาม วัน สาม คืน เพราะพี่พิธีกรคนสนิท รักมากก็เสียใจมาก จากกรณีโม อมีนาออกมาพูดเรื่องอาการป่วยของพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น จนคนในวงการอย่างมดดำคชาภา ก็รู้ว่าอ๋อมไม่สบายหนัก พูดคุยกับอ๋อมผ่านทางไลน์ทุกวัน ก็มองว่าโม อมีนาไม่สมควรนำเรื่องอ๋อมออกมาพูด เพราะเจ้าตัวเองก็ไม่อยากให้ใครรับรู้ มีเพียงพ่อแม่ที่รู้ ส่วนคุณย่าคุณยายซึ่งอยู่ด้วยก็ไม่ทราบเรื่อง กลัวกระทบความรู้สึกคนที่บ้าน นอกจากนั้นหนุ่มกรรชัยเองก็ออกมาเตือนโม อมีนาว่าน้องพูดแบบนี้โดนฟ้องได้เลยนะ ถ้าออกมาพูดเรื่องอ๋อมแล้วที่บ้านเขาช็อก เกิดผลกระทบครอบครัวของเขา ใครจะรับผิดชอบ ไม่ใช่เรื่องของตัวเองไม่ควรออกมาพูด ก็พบว่าทัวร์ไปลง ไอ จี ของโม อมีนาชุดใหญ่ หลังทราบว่าหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์เองก็งง ทำไมเอาเรื่องผมไปพูดหมด โดยกองทัพทัวร์เข้าไปต่อว่าโม อมีนาเป็นจำนวนมากล่าสุดโม อมีนาได้ออกมาเปิดใจประเด็นดังกล่าว ผ่านทางบันเทิง เวิร์กพอยต์ เผยว่าหนูก็จะไม่พาดพิงใครเนอะ แต่แค่รู้สึกว่ารู้อยู่แล้วว่าทำอะไรลงไป เรารู้ตัวเอง โอเคดีกับพี่ เราก็พอแล้ว ส่วนคนอื่นใครจะคิดยังไง โมว่าแล้วแต่ความคิดของเขา รู้ว่าทำอะไรอยู่ โมรู้เจตนาและความรู้สึกของเราเอง จากที่ดราม่าจนทัวร์ลงก็ดูนะ แต่เข้าใจโลก เข้าใจโลกโซเชียลไม่ได้ว่าอะไรใครเลย